สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea แอดต้องขอโทษด้วยนะคะที่ห่างหายไปนานนะ วันนี้แอดจะมาอัปเดตความคืบหน้าของการทำ KYC ของเหรียญ BCL นะคะ เมื่อช่วงปลายเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะ ตัว BCL นะคะเขาได้มีทำการประกาศออกมานะคะ ว่าจะทำการเปิดทำ KYC ช่วงประมาณวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ด้วยเงื่อนไขก็คือ 1 Account 1 ชื่อนะคะ อายุต้องมากกว่า 18 ปีนะคะสำหรับคนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีต้องรอฟังประกาศอีกครั้งนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะจะต้อง match กับเอกสารนะคะ แล้วก็ภาษาตามเอกสารที่คุณจะแนบนะ รวมถึงการใช้ชื่อจริงเบอร์โทรศัพท์นะคะ country ก็คือประเทศนะ แล้วก็ที่อยู่นะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะจะต้อง match กันก็คือจะต้องเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอกสารที่ใช้ในตอนนี้นะสำหรับในการใช้ KYC นะคะ ก็คือจะมีพาสปอร์ตนะคะ driver license ก็คือใบขับขี่เนาะแล้วก็ ID นะคะการบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เสียค่าใช้จ่าย 6 เหรียญ แล้วก็เขาจะมีเป็นตัว AirDrop ให้ 15 150 BCL นะคะสำหรับคนที่จ่ายค่าทำ KYC แล้วก็ทำ KYC ผ่านแล้วนะคะ ถัดมานะคะจะพูดถึงของเรื่องที่เราทำการล็อกเหรียญหรือตั้งเซตค่าเหรียญไว้นะคะ พวกนี้นะคะเขาจะพิสูจให้หลังจากที่คุณทำ KYC ผ่านแล้วเท่านั้นนะคะ รวมถึงยอดที่ทางสายคุณนะคะ เหมือนคนที่ติดที่คุณแนะนำไปนะคะทำการขุดเนี่ย ถ้าเขา KYC ไม่ผ่านคุณก็จะไม่ได้ค่าแนะนำจากตรงนั้นนะคะ นั่นหมายความว่าคุณแล้วก็คนที่คุณแนะนำเนี่ยจะต้องผ่านทำการ KYC เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงจะได้เหรียญที่คุณขุดมา ต่อมาก็จะอยู่ในหัวข้อของการถอนนะคะ ตารางในการถอนนะคะ ก็คือหลังจากที่ user ทำการ KYC เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านการล็อกเหรียญ 40%นะคะทำการ confirm หน้าตาแล้วก็เอกสารเรียบร้อย คิดว่าตรงนี้น่าจะเหมือนสแกนใบหน้าเนาะ แล้วก็จากนั้นก็คือจะทำการ apply ตัวเหรียญ BCL ให้นะคะ เพื่อที่จะโอนเข้าไปในกระเป๋าของคุณเอง จากนั้นแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะถอนเหรียญตัว BCL เนี่ยไปที่กระเป๋าคนอื่น หรือไปที่ exchange นะคะตัว L Bank นะคะ ไปสามารถทำการเทรดได้เลย และเขาแจ้งว่าการ staking เหรียญนะคะไม่ได้บังคับนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า user คนไหนอยากจะ staking ก็ staking ก็แล้วแต่นะคะ ก็ตามแล้วแต่สะดวก ส่วนการทำ KYC นะคะ แนะนำการทำ KYC แบบ manual นะคะ ทางเหรียญเขาจะมีการทำคลิปวิดีโอให้นะ คุณสามารถติดตามได้ผ่านช่องทางผ่านทางแอปได้เลยนะคะ และเมื่อวานนะคะทางเหรียญมีการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับแอปนะคะ เมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมาเนาะ เขาทำการแจ้งว่าทางตัวบริษัทเนี่ยได้ทำการจ้างนะคะ บริษัท Special ที่ทำ KYC เนี่ยอยู่มาจากอเมริกา และเขา บริษัทที่พูดถึงเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหากับการทำ KYC ด้วยพาสปอร์ตนะคะ แต่ สำหรับตัวใบขับขี่แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ ของแต่ละประเทศเนี่ยหน้าตามันจะแตกต่างกันมากเลย ซึ่งความหลากหลายของตัวบัตรประชาชนแล้วก็ driver license เนี่ยค่ะ มันทำให้ ยากต่อการจดจำของ AI นะคะ แล้วก็เนื่องจากตัว ขาดข้อมูล Data ต่างๆนะคะ ของบางประเทศอย่างเช่นเกาหลีหรือญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ มีข้อจำกัดต่างๆ ในการทำ KYC เกิดขึ้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเลยเป็นผลทำให้การทำ KYC นะคะ เกิดความล่าช้า แต่ในอนาคตนะคะก็จะเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะในการทำ KYC Guide นะจะมีจำกัด แค่ 13 ภาษาเท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าภาษาอะไรบ้างนะคะ แต่หลังจากนั้นแล้วนะคะ เขาจะ ทำให้มากขึ้นประมาณ 20 ภาษานะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะต้องรอการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 3-5 วันในการ Verify ด้วย Google และหรือ Apple อะค่ะ ส่งผลให้เราต้องรอ นานขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการทำ KYC นะคะ ก็จะแบ่งเป็น ก็คือทำตามขั้นตอน Pop up นะคะ ที่จะแสดงให้เห็นเนาะเรื่องของการอัปเดตโปรไฟล์ผ่านทางแอป การ lock up เหรียญ การ Pay out นะคะ แล้วก็การทำ KYC ระยะเวลาในการทำ KYC นะคะ ก็คือถ้าเป็นประเทศที่พูดภาษาอังกฤษนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 3-30 นาทีนะ แต่สำหรับประเทศอื่นนะคะที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะ จะใช้เวลาประมาณ 48 ชั่วโมง ก็ประมาณ 2 วันเนาะ จากนั้นค่าใช้จ่ายนะคะก็คือ 6 เหรียญนะ สามารถจ่ายด้วยบัตรเครดิต หรือช่องทางการชำระเงินแบบอื่นได้ด้วยนะ ซึ่งเขาจะประกาศอีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับการจ่ายเหรียญ BCL นะคะ เขาบอกว่าสำหรับ User ที่ผ่านการ KYC เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะทำการจ่ายออกมานะประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ ก็ตามเหรียญเรียกนะตามจำนวนอัตโนมัติที่คุณได้ตั้งไว้นะคะ จากนั้นก็จะให้ feedback KYC ที่เราทำนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว AirDrop นะที่ได้คนละ 150 BCL เขาจะจ่ายให้หลังจากที่ KYC เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัว Manual KYC เนี่ยเขาจะลงให้อาทิตย์หน้านะคะ ถัดมาแอดก็ไปหาข้อมูลตามตัวช่อง Telegram ต่างๆนะคะ เขาก็จะพูดถึงว่าก็รออยู่ประมาณ 3-4 วันให้ตัว Verify ผ่าน Google อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนทุกคนเลยเห็นไหมคะ เขาก็จะพูดถึงการ KYC ต่างๆเนาะ ว่าจะต้องรอให้ App Store Play Store อัปเดตก่อนนะคะ ก็ประมาณเดียวกันเลยเนื้อหานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ตัวเหรียญ BCL นะเขาเปลี่ยนเป็นตัว Binance Smart Chain แล้วนะคะ ให้ทุกคนไปเปลี่ยนนะคะ ไป add เพิ่มใน Trust Wallet หรือ MetaMask ก็ได้นะคะโดยแอดจะแปะตัว contract ไว้ให้ใต้คลิปเนาะทุกคนก็สามารถไป add เพิ่มได้เลยนะคะเนาะเขาเปลี่ยน chain แล้วนะ ไม่ใช่เป็นตัว Ethereum Chain แล้วนะคะ จะเป็นตัว Binance Smart Chain นะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข่าวอัปเดตของตัวเหรียญ BCL นะคะ ในการทำ KYC เนาะเดี๋ยวรอเขาประกาศแล้วให้ทำ KYC แล้วเนี่ยแอดจะทำคลิปวิธีการทำ KYC ให้ทุกคนให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ทำกันตามได้ง่าย ๆสำหรับวันนี้แอดต้องไปแล้วนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกๆ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ อย่าลืมด้วยนะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ